เอาแล้วไงครับเพื่อนๆ ในตอนนี้เนี่ยเรื่องราวของซีรีส์ Skibidi Toilet episode ที่ เจ็ดสิบ นั้นก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ spoil จากคุณดาฟักบูมเนี่ยก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาเป็นระยะระยะเพื่อทดแทนให้กับพวกเราที่จะต้องรอ episode ที่ เจ็ดสิบ มาเป็นระยะเวลานาน โดยในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง สอง ภาพ spoil ใหม่ที่ถูกเปิดเผยโดยช่อง Elite Cameraman รูปภาพแต่ละรูปนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าน่าสนใจ แล้วก็พอที่จะทำให้ผมเนี่ยเดาได้นะครับว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน episode ที่ เจ็ดสิบ นั้นจะมีโอกาสเป็นอะไรได้บ้าง อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าสำหรับ episode ที่ เจ็ดสิบ เนี่ยที่ใช้เวลาสร้างนานมากๆ เนื่องจากหลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นวันหยุดยาวในช่วงปีใหม่ หรืออาจจะเป็นช่วงที่ animator จากช่อง DaFuq Boom นั้นพักผ่อนทำให้ภาพ spoil ของ episode ที่ เจ็ดสิบ นั้น ในตอนนี้เนี่ยมีถึง ห้า ภาพด้วยกันนะครับโดย สอง ภาพ spoil ใหม่ที่ถูกเปิดเผยมานี้นะครับภาพแรกเนี่ยจะเป็นภาพของ Large Cameraman ที่ดูเหมือนว่าจะได้รับการอัปเกรดเป็น วี สอง เชื่อว่าเพื่อนๆแทบจะทุกคนนะครับน่าจะเคยดู Skibidi Toilet episode ที่ หกสิบเก้า แบบ Full Version ไปแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งในฉากนั้นเนี่ยเราจะได้เห็น Large Cameraman เวอร์ชัน วี สอง บินลงมาด้วย Jetpack เข้ามายังพื้นที่ แต่ด้วยระยะที่เขานั้นยืนค่อนข้างไกลจาก พี โอ วี Cameraman นั้นนะครับทำให้เรานั้นยังไม่สามารถสังเกตรายละเอียดต่างๆของอัปเกรด Large Cameraman ได้อย่างเต็มที่ แต่สำหรับรูป spoil อัปเกรด Large Cameraman ที่เราได้รับมานั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่คุณภาพสูงมากๆ ซึ่งก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน อี พี เจ็ดสิบ นั้นจะเป็นยังไงเนี่ย ผมอยากจะขอเปรียบเทียบอัปเกรด Large Cameraman กับ Large Cameraman ในเวอร์ชันแรกกันก่อนละกันนะครับว่ามีส่วนไหนที่ผมเนี่ยชอบแล้วก็ไม่ชอบในการอัปเกรดครั้งนี้ จากที่ผมนั้นได้ไปหาโมเดล Large Cameraman ในเวอร์ชันแรกจากเว็บไซต์ Wiki Skibidi Toilet นะครับสิ่งที่ไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง หรืออัปเกรดเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนของหัวนะครับของ Large Cameraman ถ้าจะมีเปลี่ยนนิดเดียวเนี่ยก็คือเปลี่ยนตรงเลนส์กันแสงนั้นนะครับที่จะถูกติดเข้ามาเพิ่มในอัปเกรด Large Cameraman ในส่วนต่อไปนะครับก็คือชุดนะครับซึ่งน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดและผมเนี่ยก็ชอบมากที่สุดด้วยนะครับในการอัปเกรดของ Large Cameraman ครั้งนี้ เนื่องจากการใส่สูทนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เหมาะกับการออกสงครามสักเท่าไหร่นะครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ยการที่เขาได้รับการอัปเกรดชุดเป็นชุดสีดำทั้งตัวเนี่ยก็ดูเหมือนจะทำให้อัปเกรด Large Cameraman นั้นมีความเท่แล้วก็มีความเหมาะสมคล่องตัวในการทำสงครามมากยิ่งขึ้น แถมรายละเอียดของชุดนะครับก็ถูกเพิ่มเข้ามามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับโดยเราเนี่ยจะสังเกตเห็นอัปเกรด Large Cameraman นั้นนะครับถูกไขน็อตเอาไว้ตามจุดต่างๆของร่างกาย ให้พวกเราได้รับรู้นะครับว่าร่างกายของพวกเขาเนี่ยจริงๆแล้วก็ถูกสร้างมาจากโลหะนะครับแตกต่างจาก Large Cameraman ในเวอร์ชันแรกนะครับที่นอกจากหัวของเขาเนี่ยก็ไม่มีอะไรอีกเลยนะครับที่บ่งบอกว่าเขานั้นไม่ได้ใช้ร่างกายของมนุษย์อย่างต่อไปนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือ Jetpack นะครับที่ในช่วงแรกแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นในการทำสงครามกับพวก Skibidi Toilet สักเท่าไหร่ แต่ในตอนนี้นะครับสิ่งที่พวกเขานั้นจะต้องสู้ด้วยนั้น ก็ได้รับการอัปเกรดให้มีความสามารถมาก ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีระยะไกล และการยิงเลเซอร์ ซึ่งนั่นก็รวมถึงทักษะการบินได้ของฝ่าย Skibidi Toilet ด้วย สิ่งเหล่านี้นี่เองครับที่ทำให้ jetpack นั้นสำคัญกับทหารทุกคน จนพวกเขาเนี่ยจะต้องได้รับการอัปเกรด jetpack ให้กับทหารขนาดธรรมดา รวมถึงขนาด large หรือเอาง่ายๆนะครับก็คือตัวละครจากฝ่าย Cameraman ทุกตัวเนี่ยจะต้องมี jetpack เพื่อให้พวกเขานั้นสามารถบินได้นั่นเอง อย่างสุดท้ายนะครับที่จะเรียกว่าเป็นการอัปเกรดก็ไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่ เพราะว่าสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามานั้นก็คืออาวุธใหม่นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าลักษณะในการยิงหรือประเภทการโจมตีของอาวุธปืนที่อัปเกรด Large Cameraman นั้นถืออยู่เนี่ยจะเป็นยังไง แต่ถ้าจะให้ผมเดานะครับมันก็เป็นไปได้ สอง รูปแบบนะครับอย่างแรกก็คือปืนนี้เนี่ยสามารถยิงกระสุนเลเซอร์เหมือนกับอาวุธปืนของ Titan Speakerman เพราะในฉากที่อัปเกรด Large Cameraman นั้นบินลงมาใน episode ที่ หกสิบเก้า นั้น ผมสังเกตเห็นปลายกระบอกปืนของเขานั้นนะครับเป็นสีแดง ซึ่งมันเนี่ยก็มีรูปร่าง แล้วก็สีที่คล้ายกับปืนของ Titan Speakerman นั่นเอง อย่างที่ สอง ที่อาวุธปืนนี้สามารถเป็นได้นะครับก็น่าจะเป็นปืน แอล เอ็ม จี หรือว่า Light Machine Gun ซึ่งเป็นปืนกลกระบอกใหญ่ที่บรรจุกระสุนจำนวนมากเอาไว้นะครับสามารถยิงได้รัวยิงได้นาน ซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่เขานั้นจะใช้ปืนนี้เนี่ยยิงถล่มเข้าไปยังฐานของฝ่าย Skibidi Toilet ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ยังยืนยันอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในฉากสุดท้ายของ episode ที่ หกสิบเก้า เนี่ยปืนที่ระดมยิงเข้าไปยังฐานของฝ่าย Skibidi Toilet นั้นนะครับกระสุนทั้งหมดดันเป็นสีน้ำเงินซะได้ ก็ยังทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าประเภทของการยิงของปืนที่อัปเกรด Large Cameraman นั้นถืออยู่เนี่ยจะเป็นยังไง ต่อมานะครับเรามาวิเคราะห์กันในสิ่งที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ใน episode ที่ เจ็ดสิบ หลังจากที่เราดูภาพนี้กันดีกว่านะครับซึ่งเมื่อดูจากสถานที่ที่อัปเกรด Large Cameraman ตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นภายในสิ่งก่อสร้างนะครับซึ่งถ้าดูจากเหตุการณ์ในช่วงนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นอัปเกรด Large Cameraman นั้นนะครับเพิ่งเดินทางเข้ามาในฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet จากประตูอื่นๆ นอกเหนือจากประตูที่ฝ่ายพันธมิตรกลุ่มแรกนั้นเดินเข้ามา ซึ่งประเด็นที่ผมสนใจแล้วก็เกิดคำถามขึ้นนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน อี พี เจ็ดสิบ เนี่ยก็คือสรุปแล้วนะครับเนื้อเรื่องแล้วก็เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นภายในฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet หรือว่าด้านนอกกันแน่ แต่เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เพิ่มเติมกันหลังจากที่เราเนี่ยดูภาพ spoil ภาพต่อไปกันแล้วนะครับนั่นก็คือภาพของ Titan ที วี Man ที่มีใบหน้าเป็นอีโมจิที่บ่งบอกถึงความโกรธ ซึ่งแน่นอนเลยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราถามหาสถานที่ที่ Titan ที วี Man หรือว่าจะเป็นไททันตัวไหนอยู่ก็ตามเนี่ยก็คงต้องบอกเลยนะครับว่าไม่น่าจะใช่ภายในฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet อย่างแน่นอน เพราะด้วยเรื่องของขนาดนะครับที่พวกเขาเนี่ยไม่น่าจะสามารถเข้าไปในประตู หรือว่าช่องทางที่เล็กแบบนั้นได้ ดังนั้นนะครับสำหรับรูป spoil แรกที่อัปเกรด Large Cameraman นั้นอยู่ภายในสถานที่ไหนสถานที่หนึ่งบวกกับรูป spoil ที่สองนะครับที่เราจะได้เห็น Titan ที วี Man ที่จำเป็นที่จะต้องอยู่ด้านนอกฐานทัพ Skibidi Toilet อย่างแน่นอนแล้วเนี่ยบวกกับรูป spoil อีก สอง รูปแล้วกันนะครับที่เราจะได้เห็นว่าตัวละคร Cameraman ที่ถือ Flamethrower อยู่นั้นเนี่ยเหมือนจะยังอยู่ภายนอกอาคาร และรูปของ Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่ดูจากพื้นหลังแล้วเนี่ยเขาก็น่าจะอยู่นอกอาคารเหมือนกันทำให้ผมเนี่ยคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน episode ที่ เจ็ดสิบ จริง ๆ แล้วนั้น เราอาจจะได้เห็นเหตุการณ์ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นที่ด้านนอกของฐานทัพฝ่าย Skibidi Toilet โดยเหตุการณ์หลักๆเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับ Titan ที วี Man ที่มีการบ่งบอกอารมณ์จากสีหน้าของอีโมจิของเขา ซึ่งนั่นก็แสดงว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยน่าจะสำคัญที่สุดนะครับ แล้วเหตุการณ์ส่วนน้อยเนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet ซึ่งก็อาจจะเป็นช่วงต้นวิดีโอหรือท้ายวิดีโอก็เป็นได้ คราวนี้นะครับเรามาวิเคราะห์หน้าตาอีโมจิของ Titan ที วี Man กันก่อนเลยดีกว่าละกันนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรที่จะสามารถทำให้ Titan ที วี Man เนี่ยทำหน้าทำตาแบบนั้นได้ สิ่งหนึ่งที่เรารู้แน่นอนเกี่ยวกับหน้าตาหรือว่าอีโมจิของ Titan ที วี Man ในตอนนี้นะครับก็คือมันเป็นอีโมจิโกรธ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ตัวอย่างเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้ Titan ที วี Man ตัวนั้นโกรธได้ก็แล้วกันนะครับ เหตุการณ์แรกก็คือการที่เพื่อนของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ ถูกโจมตีหรือว่าถูกทำร้ายทำให้ Titan ที วี Man นั้นโกรธ ซึ่งถ้าหากเป็นแบบนั้นนะครับ เหตุการณ์นี้ก็น่าจะเป็นกรณีที่เบาบางที่สุดก็แล้วกันนะครับ เมื่อเทียบกับกรณีถัดไป นั่นก็คือการที่ Titan ที วี Man นั้นเจอกับศัตรูตัวใหม่ที่มีความโหดมากๆ ถึงขั้นที่เขาเนี่ยจะต้องทำหน้าโกรธก่อนที่จะเข้าไปต่อสู้กับศัตรูตัวนี้ ซึ่งเราเนี่ยก็น่าจะเคยเห็น Titan ที วี Man นั้นทำสีหน้าแบบนี้มาแล้วบ้างก่อนที่เขาเนี่ยจะสู้กับศัตรูตัวไหนสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วกรณีถัดไปนะครับก็คือการที่ Titan ที วี Man เนี่ยเจอเหตุการณ์บางอย่างเกี่ยวกับฝ่ายพันธมิตรที่ทำให้เขานั้นโกรธ ซึ่งนั่นก็เป็นไปได้ตั้งแต่ความผิดพลาดของตัวละครขนาด normal ขนาด large ไปจนถึงความผิดพลาดของ Titan Cameraman และ Titan Speakerman ซึ่งแม้เขาจะโกรธแค่ไหนนะครับสำหรับผมเนี่ยผมก็คิดว่าคงจะไม่ใช่ประเด็นที่หนักหนาสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ Titan ที วี Man ในตอนนี้ แต่อีก สอง กรณีสุดท้ายนะครับที่ผมคิดเอาไว้ว่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย ก็น่าจะเป็นกรณีที่ Titan ที วี Man นั้นนะครับพบว่า Blue Cameraman และ Secret Agent นั้นเริ่มทำการหักหลังฝ่ายพันธมิตรด้วยกันเอง ซึ่งนั่นก็จะไม่แปลกเลยนะครับที่ Titan ที วี Man นั้นจะทำสีหน้าโกรธแบบนี้ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะหนักที่สุดแล้วสำหรับกรณีนี้นะครับก็คือ Titan ที วี Man นี่แหละที่เปลี่ยนไป และเขานั้นตัดสินใจที่จะทำตามอย่างที่ตัวเองต้องการ โดยหันหลังให้กับฝ่ายพันธมิตร ซึ่งสีหน้าโกรธนี้นะครับก็อาจจะเป็นสีหน้าก่อนที่พวกเขานั้นจะลงมือต่อสู้กับฝ่ายพันธมิตร ซึ่งก็เป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด normal ขนาด large และไททันทั้ง สอง ตัว และนี่นะครับก็คือการวิเคราะห์ภาพสปอย สอง ภาพสุดท้ายที่ได้ถูกเผยแพร่ในช่อง Elite Cameraman ซึ่งมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับว่าจะเป็นภาพสปอยที่มาจากภาพเหตุการณ์จริง ซึ่งหลังจากที่ผมดูภาพสปอยทั้ง ห้า ภาพมาแล้วนะครับเราจะสังเกตได้หนึ่งอย่างเลยก็คือสปอยทั้ง ห้า ภาพเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆ มันจะดูจับต้นชนปลายกันไม่ค่อยได้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อเรื่องหลักจะเป็นยังไง เพราะเราเนี่ยจะได้เห็นภาพเหตุการณ์ต่างๆ และข้อมูลต่างๆเต็มไปหมดเลย ซึ่งถ้าดูรวมๆแล้วเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นทั้ง Titan ที วี Man อัปเกรด Large Cameraman Skibidi Toilet ตัวใหม่ Cameraman ที่ถือ Flamethrower แถมยังมีภาพของปู่วิทย์โผล่มาอีก ซึ่งถ้าภาพเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราได้เห็นมานั้นเกิดขึ้นจริงใน episode เจ็ด สิบ ผมก็คิดว่าวิดีโอนั้นนะครับจะต้องค่อนข้างยาวอย่างแน่นอน แถมเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะต้องอัดแน่นมากซะจนเราอาจจะต้องทำคลิปวิเคราะห์ episode ที่ เจ็ดสิบ part ที่ หนึ่งถึงสอง วิดีโอด้วยกัน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนั้นกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ทั้ง สอง คลิปที่กำลังจะมาในอนาคตด้วยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับสิ่งที่น่าสนใจสำหรับ อี พี เจ็ดสิบ ก็คือความหลากหลายของ spoil นะครับที่คุณดาฟักบูมเนี่ยได้ปล่อยออกมา ซึ่งนั่นก็อาจจะแบ่งเรื่องราวที่ทำให้เรานั้นอยากติดตามออกเป็น สอง จุดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์การหักหลังนะครับ หรือว่าเหตุการณ์การต่อสู้ ยังไงซะในตอนนี้สำหรับคลิปวิดีโอ Skibidi Toilet episode ที่ เจ็ดสิบ ก็คงจะใกล้มาเต็มที่แล้วนะครับ ช่องของเรานั้นก็เตรียมตัวที่จะวิเคราะห์ข้อมูลใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมเช่นเดียวกัน ก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆนั้นจะได้เห็นวิดีโอวิเคราะห์จากช่อง BosChoo อีกครั้งหนึ่ง เพราะถ้าไม่เนี่ยเราอาจจะไม่ได้พบกันอีกเลยก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบทวิเคราะห์สปอย Skibidi Toilet อี พี เจ็ดสิบ และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ